FC จังหวัดกาญจนบุรีส่งเหรียญมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายเหรียญที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณเหรียญที่มีราคาซื้อขาย เกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกัน วันนี้ FC ฮะเป็นวิดีโอป.ปลาเปิดกล่องรับเหรียญเปิดกล่องรับเหรียญเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ FC ฮะส่งมาจาก จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอเมืองด้วยที่จริงท่านผู้ชมฮะ เจ้าของกล่องท่านเนี้ยโอ้โหเป็นระดับอะไรเดีย ระดับบริษัทหรือว่าอะไรเอ่ยฮะห้างหุ้นส่วนอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นป.ปลาก็ไม่มั่นใจป.ปลาปิดไปแล้วล่ะนะก็ไม่ได้ขออนุญาตที่จะเปิดเผย ทางร้านของเขาบริษัทของเขาอะไรประมาณนั้นป.ปลาไม่มั่นใจท่านผู้ชมมาป.ปลาก็เรียกไม่ถูก <laughs> จะอย่างไรก็ตามฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะก็เป็นระดับร้านอะไรสักอย่างหนึ่งใหญ่ๆอยู่ที่อำเภอเมืองเลยป.ปลาก็รู้สึกดีใจฮะนะป.ปลารู้สึกดีใจที่ก็มีหลายสาขาหลายอาชีพเลยนะที่กำลัง ติดตามรับชมช่องของป.ปลาก็รู้สึกดีใจโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาเปิดกล่องดูเหรียญฮะเหรียญนี้มาจากทางไกลพอสมควรเลยกาญจนบุรีFC กาญจนบุรีมีเหรียญอะไรมาฝากป.ปลาเดี๋ยวเรามาดูกันป.ปลาจะปิดที่อยู่กับชื่อของเจ้าของเหรียญเสมอเลยท่านผู้ชมฮะป.ปลาไม่ได้ขออนุญาตเขานะก็บางทีเราก็ลืมนะแต่ละท่านที่คุยกับแอดมินเราก็แอดมินเขาก็ไม่ค่อยได้ถามส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะก็ประมาณนั้นเราก็จะสงวนลิขสิทธิ์ของเขาไว้หรือว่านักสะสมท่านใดอยากให้ป.ปลาเอ่ยชื่อร้านห้างของท่านไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขายเป็นออฟฟิศการงานของท่านหรือที่อยู่ตัวท่านอะไรประมาณนี้ก็สามารถบอกทางแอดมินได้นะฮะนะโอเคเนาะก็ไม่ได้เสียหายเลยท่านผู้ชมถ้าหากใครอยากเปิดเผยนะก็ไม่เป็นไรตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นใบรายการติดมา <laughs> บัญชีธนาคารหรือเปล่าป.ปลาฝากเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันก่อนเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตเทออกทีละชิ้นละชิ้นนะท่านผู้ชมเทออกทีละชิ้นว่ายังไงเอ่ยอันนี้อ๋อเจ้าของเดิมเขาติดมาเลยท่านผู้ชมฮะเจ้าของเขาติดมาเลยเดี๋ยวป.ปลาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะป.ปลาวางตรงนี้เดี๋ยวค่อยมองออกก็รู้เนาะมองดูก็รู้เนาะว่าเป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งป.ปลาวางไว้อย่างนี้ปื๊ด เป็นปีอะไรกันบ้างนี่ปีเดียวกันไหมเอ่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะ นี่เขาเขียนติดมาเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวป.ปลาดูให้ครบก่อนเนาะป.ปลาดูให้ครบก่อน ใครที่ดูช่องของป.ปลาคิดจะหาเหรียญขายอยากติดต่อก็ P.PA333 แนะนำให้ดูคลิปทางช่องของป.ปลาด้วยเนาะถ้าหากว่าต้องการขายเหรียญช่องของป.ปลา เหรียญทุกเหรียญโอกาสที่จะขึ้นและลงราคามีเสมอฉะนั้น คลิปเมื่อวานคือคลิปที่ ควรระมัดระวัง น่าระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งปอปาบอกนะครับปอปาทำคลิปประกาศรับซื้อวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังมีโอกาสที่น่ากลัวเสมอเพราะว่าปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญพบเจอกันค่อนข้างมากหลังจากใครๆก็มีโทรศัพท์ใครๆก็มีช่อง YouTube อยู่ในโทรศัพท์ ก็ควรระมัดระวังด้วย สำหรับราคา นะโอเคนะปึ๊บ40 เหรียญ40นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมจังหวัด กาญจนบุรีท่านผู้ชมฮะกาญจนบุรีดูอะไรกันก่อนเอ่ยดูปีสำคัญก่อนเนาะตรงนี้จะเป็นเหรียญ 2541 เจ้าของเดิมเขาทำอะไรปอปาไม่ต้องแกะออกเนาะเพราะหลักฐานก็อยู่ของเขาตรงนี้แหละปอปาแค่มาเปิดกล่องให้ FC ดูเพลินๆแล้วก็อาจจะมีการสำรวจตรวจตาดูบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นท่านผู้ชมนี่คือเหรียญ10 บาท10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2541เนี่ยเราได้กันมา1 2 1 2 3 4 5รู้สึกจะเป็น6เหรียญใช่ไหมฮะปอปาดูคร่าวๆให้เนาะเพราะหลายรายการ เดี๋ยวปอปาก็ ส่งต่อให้แอดมินเข้าไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะเพราะเดิมๆเขาคุยกับแอดมินหน้าที่ตรงนี้เป็นของแอดมินแล้วก็เจ้าของเหรียญอีกครั้งหนึ่งปอปาเป็นเพียงผู้มาเปิดกล่องให้ FC ทางบ้านได้ดูแล้วก็ไปลายลักษณ์อักษรยืนยันให้เจ้าของเหรียญเขาเห็นด้วยด้วยประมาณนั้น FC ทางบ้านก็จะเกิดความมั่นใจว่าอ๋อช่องของปอปาเนี่ยเขารับเหรียญมาจากต่างจังหวัดจริงเขาซื้อจริง มีหลักฐานให้ดูหลายอย่างฉะนั้นใครที่ยังกังวลอยู่ว่าจะส่งขายจะได้ตังค์ไหมอะไรไม่ประมาณนั้นสิ่งของเหรียญของท่านจะสูญหายไหมช่องปอปามีตัวตนไหมอะไรประมาณก็ดูเอาท่านผู้ชมฮะเนาะหน้าตาหล่อๆอยู่ข้างมุมจอท่านผู้ชมฮะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะเราได้รับกันมาประมาณราวๆสัก4เหรียญนะใครที่มีฮะสามารถติดต่อได้ ใครจะมาถามแอดมินว่าปีนั้นปีนี้ ราคาเท่าไหร่บางทีเราก็ตอบชัดเจนไม่ได้เราจะบอกว่าส่งเหรียญมาก่อนส่งเหรียญมาทางไลน์ก่อนนะเดี๋ยวแอดมินก็จะประเมินราคาตามสภาพผิวของเหรียญด้วยนึกออกไหมฮะโอเคเนาะบางทีถ้าจะถามราคาสูงสุดเลยก็ปอปาย้ายส่งเหรียญมาก็ตอบกันชัดเจนตรงนั้นเลยนึกออกไหมฮะเพราะว่าราคาเหรียญที่ปอปาบอกไปทุกเหรียญทุกชนิดราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงราคาครับวันนี้ปอปาบอกไปยกตัวอย่างนะฮะ อันนี้รับซื้อยกตัวอย่างว่าอันนี้รับซื้อเหรียญละ80 บาทยกตัวอย่างนะฮะเกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ราคาลงพรวดพลาดท่านยังไม่ได้ส่งเหรียญนะขณะที่เราคุยกันวันนี้ท่านผัดไปอีกเดือนหนึ่ง พอมางวดหน้าหากเราบอกว่า80 บาทแต่วันหน้าเหลือ60 บาทท่านก็จะบอกว่าปอปาไม่ได้รับซื้อจริงล็อกอะไรประมาณนั้นอีกนึกออกไหมฮะฉะนั้นใครที่ส่งเหรียญให้แอดมินก็ต้องส่งรูปมาด้วยไม่ใช่ถามเฉยๆถ้าถามเฉยปอปาเป็นคนสั่งแอดมินเองว่าถ้าเขามาถามเฉยๆถามปีพศขายเฉยๆว่าราคาเท่าไหร่แล้วตอนนี้บอกว่าให้ส่งรูปเหรียญมาเลยนึกออกไหมฮะจะได้ตอบชัดเจนในวันนั้นเพราะพรุ่งนี้ราคาอาจจะลง นี่คือเหตุผลจากปอปาไม่อยากใช้คำว่าโกหกท่านผู้ชมเนาะประมาณนั้นนะอันนี้เป็นปี 42แหมปอปาพูดซะยาวเลยใช่ไหมอันนี้เป็นปี 42ท่านผู้ชมหายากลำดับที่ 3 ต่อจากปี 41 นั่นแหละท่านผู้ชมถ้าลำดับที่ 1 จะเป็นปี 31 โอเคไหมอันนี้ปี 42 เราได้กันมา 1 2 3 4 รู้สึกจะเป็น 5 เหรียญนะท่านผู้ชมปี 42 นะได้มา 5 เหรียญ แจ่มๆเลยท่านผู้ชมฮะ ก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยอันนี้เป็นปี 34ฮะหายากรองลงมาจากปี 42 นะปีพ.ศ. 2534รับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยรับซื้อทั้งหมดเลยแบบเนี้ยนะ รับซื้อพูดถึงรับซื้อไม่รับซื้อทั้งหมดแล้วอ้าวท่านผู้ชมอันนี้เป็นปีอะไรนี่ก็ปี 34 ใช่ไหมตายละตายแล้วปาพลาดเนี่ยปี 34 34 เราได้กันมา เดี๋ยวแนทมินก็เปิดเองนะ2 3 4 5 เหรียญเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะนี่คือปี 34 อีก 5 เหรียญโอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชมฮะแล้วตรงนี้ดูเหรียญใหญ่ๆก่อนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญพญาครุฑท่านผู้ชมฮะธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์โอเคเนาะเนี่ยเราได้กันมา1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญเราได้กันมา5เหรียญท่านผู้ชมฮะนี่คือ10บาทครุฑเป็น10บาท2สีเช่นเดียวกันแต่ ที่ทำรายการเสร็จเมื่อกี้เป็นหมุนเวียน10บาท2สีหมุนเวียนตรงนี้จะเป็น10บาท2สีเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็น10บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะก็อยู่ใน61วาระสำหรับครุฑธนาคารไทยแห่งแรกก็ได้มา5เหรียญท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะได้กันมาใช่ไหม1 2 3โอเคท่านผู้ชมฮะ5เหรียญนี่คือ10บาทครุฑแล้วอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยมาเรามาดูกันตรงนี้เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งเป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2551 สีทองท่านผู้ชมฮะเขาเรียก2บาทสีทองแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมฮะเราได้กันมา1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้มา10เหรียญท่านผู้ชมฮะ เป็น2บาทสีทองปีพ.ศ. 2551โอ้โหท่านผู้ชมฮะย้อนหลังไปประมาณสัก10ปีนี้โด่งดังมากเลยท่านผู้ชมฮะปี51เนี่ยโด่งดังมากๆเลยปะจะบอกให้นะ ก็ใครที่มีนะใครที่มีก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคารับซื้อไหมก็ช่วยรับซื้อได้ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเขาไม่ใช่เหรียญเด็ดในช่องของปอปาสักทีเดียวนึกออกไหมฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยปอปา คลานเข้าไปหาเหรียญหลักๆคือเหรียญโบราณด้วยเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อยหายากแบบเหรียญประมาณกลางยุคด้วยเลยลูกหลายอย่างท่านผู้ชมนะปกติก็ เราก็รับนะไปคุยกับแอดมินเอาเนี่ยอย่างนักสะสมก็ส่งเหรียญเด็ดมาเนี่ยนะเขาขอติดมาเขาคุยกับแอดมินนั่นแหละ นะเห็นไหมแอดมินเขาไม่ได้ใจดำนะแต่คุณต้องมีเหรียญเด็ดมาแบบนี้ช่วยทางแอดมินทางช่องเราด้วยนะปอปาเป็นคนสั่งแอดมินไว้วิธีการรับเหรียญ ก็ให้สังเกตดูช่วยปอปาด้วยว่าเหรียญไหนราคาร่วงเหรียญไหนราคาขึ้นเหรียญไหนสักนักสะสมเขาขอติดมาอะไรมาก็คุยกับเจ้าของเหรียญเขาว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นนะเนี่ยเราคุยกันรู้เรื่องนะผู้ชมฮะไหนมาเขาก็ส่งมาติดมาได้เนี่ยอันนี้เป็นปี 50นะปี50อ่ะทั้ง2ปีพศโด่งดังเมื่อ10ปีที่แล้ว9ปีที่แล้ว8ปีที่แล้วท่านผู้ชมฮะอันนี้สวยงามดีจังเลยนะโอเคเนาะอ่ะถ้าใครมีฮะปี51กับปี50เนี่ย2บาท2บาทหมุนเวียนรัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะปัจจุบันนี้ก็เลิกผลิตแล้วล่ะนะแต่ว่าก็ยังใช้จ่ายในระบบก็อยู่นะโอเคเนาะอันนี้เป็น50สตางค์ปี34ท่านผู้ชมฮะเนี่ย ปี34ผลิตออกมาราวสัก4ล้านกว่าเหรียญใช่ไหม4ล้านกว่าเหรียญใครมีโอกาสได้เก็บปาแนะนำให้เก็บนะอย่างน้อยก็ติดอันดับที่2อยู่เนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับความนิยมให้ราคาก็ไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนเร็วๆในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตามถ้าเราคิดจะเป็นนักสะสมเนี่ยเราก็ควรจะลองเก็บอันดับที่2ไว้บ้างนะตามหาตามซื้อราคาบางทีอาจจะ ดู สูงนิดนึง50 70 80 90ถ้าเราจับได้ให้รีบจับนะฮะนะจับได้ได้รีบจับบ้างประเดี๋ยวนานไปเผื่อเขามีราคาถ้าซื้อไปสะสมคุณค่าทางจิตใจปาก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าถ้าใครเป็นคนหาเหรียญเก็งกำไรนะก็เลือกที่จะเก็บอันดับ2ของแต่ละชนิดราคาบ้างถ้าหากมีโอกาสพบเจออันนี้ปาบอกไว้นะเนาะถ้าเราจะไปเก็บเหรียญอื่นราคาถูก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 กะไปสะสมเนี่ยท่านผู้ชมฮะไอเหรียญราคาถูกนะทางช่องปาช่องอื่นเขาแบ่งปันได้แต่ว่า โอ้โหโอกาสที่จะมีราคาขึ้นสูงนะก็ค่อนข้างจะยากฉะนั้นก็อันดับ2อันดับ3อะไรประมาณเนี้ยนะโอเคเนาะอันนี้เป็นอะไรเอ่ย50สตางค์ท่านผู้ชมมาปี25สตางค์โทษทีท่านผู้ชมมาปาพลาด25สตางค์ปีพศ2530เนี่ยโอเคเนาะอ่ะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งมา เนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นรายการเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งจากจังหวัดกาญจนบุรีส่งเหรียญมาแบ่งปันในช่องของปอปาเนาะ โอเคนะฮะนักสะสมท่านนี้รู้สึกเขาจะเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับห้างร้าน ออฟฟิศอะไรสักอย่างหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะปอปาอาจจะพูดถึงเขาไม่ได้ก็คือปอปาเป็นช่องเล็กๆเนี่ยนะก็ไม่ใช่แค่ชาวไร่ชาวนา อย่างปอปาไม่ใช่กรรมกรอย่างปอปาไม่ใช่แบบ คนขายแรงอย่างปอปาเท่านั้นนะที่มาส่งเหรียญมานะยังมีพนักงานห้างร้านมีเจ้าของร้านมีอะไรอีกหลายๆสาขาอาชีพท่านผู้ชมฮะที่ส่งเหรียญมาร่วมสนุกนะปอปาบอกตรงๆเลยว่า FC ช่องของปอปาไม่มีใครไม่มีฐานะเป็นคนมีฐานะทั้งนั้นที่ส่งเหรียญมาทางช่องปอปาเนี่ยเพียงแต่อยากจะร่วมสนุกอยากรู้จักช่องของปอปาอยากจะได้เข้ามามีส่วนร่วมทักทายเท่านั้นเองแต่การทักทายในช่องของปอปาก็คือการส่งเหรียญมาแบ่งขายให้กับช่องของปอปานะปอปาคิดว่า FC ปอปาทุกคนทุกท่านที่ส่งเหรียญมาแล้วก็เข้ามาซื้อเหรียญนะเป็นผู้เจริญแล้วเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงมั่งคั่งมีครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์เงินทองไหลเข้าที่ออกทุกวี่ทุกวันสำหรับนักสะสมช่องของปอปาเขาเป็นผู้เจริญแล้วอ่ะเดี๋ยวปอปาตามหลังท่านไปนะตอนนี้ปอปายังหาเช้ากินเที่ยงนะท่านผู้ชมฮะนะเพราะข้าวเช้าไม่เคยได้กินเลยหาช่วงเช้ามืดตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5มาทำรายการท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวเที่ยง ปอปาเป็นคนหาเช้ากินเที่ยง โอเคท่านผู้ชมฮะจะได้ไม่ซีเรียสกันเนาะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญจังหวัดกาญจนบุรีโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ รายการที่ปอปารับซื้อเปิดกล่องให้ดูวันนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญจากกาญจนบุรีเนี่ยตรงเนี้ย เอาง่ายๆเลยนะเรารับซื้อกันทั้งหมด บางรายการก็ไปคุยกับแอดมินแต่ถ้าถามว่ารับซื้อทั้งหมดไหมรับซื้อทั้งหมดถ้าหลักๆเลยก็จะเป็นเหรียญ10 บาทใช่ไหมฮะ10 บาทเมื่อกี้ก็หลักๆจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมมันปี41 42 34อันนี้เป็นหลักของรายการนี้เลยท่านผู้ชมฮะแล้วก็ดูแล้วก็คล้ายๆว่าแทบจะทุกรายการนั่นแหละนะ ทุกๆรายการแต่ตรง2เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาเผยโฉมออกมาเยอะนี่ปอปาพูดท้ายคลิปรายละเอียดนะฮะ ถ้าหากส่งเหรียญหลักๆมาตรงนี้ถ้ามาเป็น100 200มาเป็นถุงเนี่ยปอปาแอดมินเขาจะแนะนำเองนึกออกไหมฮะ เพราะว่า2เหรียญนี้ราคาเขาจะดิ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาเผยโฉมออกมาเยอะเลยไงท่านผู้ชมเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครผิดใครถูกท่านผู้ชมฮะนะก็พูดถึงว่าตอนไม่มีใครหมายว่าท่านก็ไม่ผิดปอปาก็ไม่ผิดถ้าหากปอปาจะรับซื้อเหรียญราคาต่ำลงนะถ้าหากปอปารับซื้อก็ต้องดูราคาตามท้องตลาดฉะนั้นเจ้าของเหรียญที่จะส่งมา แนะนำมาปอปาก็ท่านก็ไม่ผิดไม่พลาดแต่ทางปอปาจะลดราคาเหรียญลงสำหรับเหรียญที่ท่านผู้ชมฮะเขาไม่ได้อยู่ในโซนของเหรียญหายากซะทีเดียวณปัจจุบันวันนี้เพราะเขาเผยโฉมออกมาเยอะแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงราคาเหรียญในช่องของปอปาจะทำต่ำกว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาปอปาก็ไม่ผิดเราก็คงจะหันหน้ามาคุยกันท่านผู้ชมฮะเนาะก็สรุปแล้ว ท่านก็ไม่ผิดปอปาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันเนาะโอเคเนาะปอปาก็ไปตามการ ราคาเหรียญตามท้องตลาดฉะนั้นก็เตรียมท่านผู้ชมเตรียมใจที่จะ ฟังข่าวร้ายและข่าวดีในช่องของปอปาทางด้านราคาเหรียญท่านผู้ชมเตรียมใจเอาไปเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกอย่างนะท่านผู้ชมมีทั้งขึ้นทั้งลง โอเคฮะวันนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญจังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณนักสะสมหรือว่าทุกคนทุกท่านนั่นแหละ FC ช่องของปอปาที่กำลังเปิดเครื่องรับชมณบัดนี้หรือบางคนบางท่านอาจจะติดภารกิจการงานแล้วยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรปอปาก็ฝากความคิดถึงฝากขอบคุณไปตรงนี้ทั้งหมดเลย คลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ สวัสดีครับ